สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแก้ปัญหาอาการ caliper เบรกหน้าติดของเจ้า suzuki คาริเบี้ยนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยได้ถอดผ้าเบรกออกมาเช็คดู พบว่าผ้าเบรกเนี่ยมันกินเอียงข้าง อาการมันเกิดมาจากการที่สลักเบรกมันติดนะครับ ผมก็ได้สั่งชุดซ่อมเบรกหน้ามา ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าชุดซ่อมเบรกหน้าที่สั่งมาเนี่ยข้างในมันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ชุดซ่อมที่สั่งมาเป็นของโตโย่ลองมาดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มแรกก็คือยางกันฝุ่น มีมาให้สองข้างซ้ายขวา แล้วก็เป็นซีลแม่ปั๊มสำหรับใส่ในลูกสูบ แล้วก็จระบีนะครับ แหวนสปริงสำหรับล็อกตัวยางกันฝุ่นกับ caliper ลูกยางสำหรับใส่กับตัวสลักเบรก ตัวนี้แหละครับน่าจะมีปัญหาสำหรับตัว caliper เก่าผมหนึ่งล้อจะมีมาให้สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นจุกสำหรับปิดรูไล่ลม ถ้ารถใครไม่มีก็สมควรที่จะใส่ด้วยนะครับ เพื่อกันฝุ่นไม่ให้มันเข้าไปอุดในรู อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เมื่อทำการจอดรถดึงเบรกมือเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราควรจะหาหินเนี่ยมารองที่ล้อด้วยนะครับ เพื่อป้องกันรถเคลื่อนที่ เพราะเบรกมือเจ้าคาริเบี้ยนเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้ หลังจากนั้นก็มาคลายน็อตล้อให้หลวมก่อน มีด้ามขันยาวก็จะคลายง่ายขึ้นนะครับ ทำการขันทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วก็ขึ้นแม่แรงลองสามขาให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน สภาพเบรกหน้าหลังจากที่ถอดล้อออกแล้วนะครับ ฝุ่นกับโคลนนี่เยอะมาก ได้ไปลุยมาแล้วก็ไม่เคยล้างเลยนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับ คราบโคลนและคราบฝุ่นนี่เต็มเต็ม เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะล้างซะก่อนนะครับ ทำการถอดน็อตยึดที่ caliper สองตัวนะครับ จะยึดสลักเบรกอยู่ หลังจากนั้นก็ดึง caliper เบรกขึ้นทางด้านบนนะครับ ดึงขึ้นตรงๆได้เลย เอา caliper ไปวางไว้ที่ที่มันไม่ดึงสายเบรกล้างเกินไปนะครับ แล้วเราก็มาถอดผ้าเบรกออก ทำความสะอาดตัวชุดขาเบรกซะก่อน ตรงนี้ก็จะมีคราบโคลนคราบอะไรอยู่ มาดูผ้าเบรกกันนะครับว่ามันเอียงยังไง ด้านหน้าบาง ด้านหลังนี่หนาตึ๊บเลยนะครับ เป็นเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือสำหรับล้อหน้าด้านซ้าย เรามาดูสาเหตุของการเบรคติดกันนะครับ ก็คือยางกันฝุ่นเนี่ยมันขาด มันเลยทำให้สลักเบรกตัวนี้ครับ มันติดไม่สามารถที่จะขยับได้ ส่วนตัวหลังมันสามารถขยับได้ เวลาเบรค caliper มันก็เลยเอียงนะครับ ตัวยางกันฝุ่นลูกสูบเบรกสภาพมันยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ก็อาจจะยังไม่เปลี่ยน วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแค่ตัวยางกันฝุ่นของสลักลูกสูบเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับคือตัวเก่า สภาพค่อนข้างแย่แล้วก็มีรอยขาด สลักลูกสูบก็ทำความสะอาดซะหน่อยนะครับ สำหรับตัวผ้าเบรกวันนี้ก็จะเป็นของ คอมแพค ตัวสีเขียวนะครับ ของที่ติดรถมาเนี่ยก็คือสังเกตดูว่าความหนาความบาง มันเอียงนะครับ เทียบก่อนนะครับว่ามันใช้รุ่นเดียวกันไหม นี่ครับของ คอมแพค ราคาย่อมเยา ที่ติดรถมาก็เป็น คอมแพค เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปเปิดฝากระโปรงดูระดับน้ำมันเบรกด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราบีบลูกสูบเบรกเข้าไปแล้วเนี่ย ระดับน้ำมันเบรกมันจะเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเต็มแล้วเนี่ย มันก็จะล้นออกทางฝาได้ บีบลูกสูบเบรกเข้าไปให้สุดนะครับ ของผมใช้ประแจคอมาสำหรับขันแป๊บนะครับ ในการบีบ ระวังโดนยางกันฝุ่นด้วยนะครับ แล้วก็เอาจระบีสำหรับหล่อลื่นมาทาในรูที่ใส่สลักก้านเบรก ตัวนี้จะเป็นจระบีกันน้ำด้วย บีบเข้าไปก่อนนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วเดี๋ยวค่อยเอานิ้วเนี่ยทาให้มันทั่ว ทาที่สลักก้านเบรกด้วยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเราก็ลองขยับสลักเบรกดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะขยับขึ้นลงได้หรือเปล่านะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็นำจระบีมาทาบริเวณขาเบรกเพื่อใส่ผ้าเบรก ทาที่ผ้าเบรกด้วยนะครับ ใส่ผ้าเบรกลงไป ตัวนี้ใส่ไม่ยากนะครับ ดันลงไปตรงๆเฉยๆ ด้านในก็ทำเหมือนกันด้วย เสร็จแล้วก็นำ caliper มาครอบลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบีบลูกสูบเบรกสุดเนี่ย มันจะใส่ได้โดยง่าย ขยับสลักเบรกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันไม่ติด เสร็จแล้วก็นำน็อตมาใส่นะครับ อย่าลืมกันให้แน่นด้วยนะครับ แล้วก็นำจุกปิดรูไล่ลมมาปิด แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งข้าง อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ ดึงขึ้นมาตรงๆได้เลย แล้วก็ตรวจดูสภาพของลูกยางต่างๆ ข้างนี้ผ้าเบรกยังคนค่อนข้างโอเคนะครับ กินตรง ทำความสะอาดขายึด ยางกันฝุ่นก็ยังไม่มีการฉีกขาดนะครับ ก็เลยว่าไม่เปลี่ยนดีกว่า ตัวสลักก้านเบรกก็ยังสามารถที่จะขยับได้ปกตินะครับ แต่พอถอดมาดูแล้วเนี่ย พบว่ามันมีรูแล้ว ถ้านำเข้าไปเนี่ย ในอนาคตมีการติดแน่นอนครับ เหมือนเดิมครับ ทาจาระบีที่ขาเบรก แล้วก็ที่ผ้าเบรก นำ caliper มาครอบลงไป ขยับสลักเบรกช่วยนะครับ นำน็อตมาใส่ เมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะยังขยับได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไปเหยียบเบรกนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูความเรียบร้อยว่ามันประกอบถูกต้องหรือเปล่า ใส่ล้อขันน็อตพอตึงมือก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังขันแน่นไม่ได้ ล้อมันจะหมุน นำรถลงพื้นแล้วก็ขันน็อตให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ